สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเภสัชอยากเล่ากลับมาเจอกับเนเช่นเคยนะครับกับช่วงหล่อไปกับเนนะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ทะเลนะฮะทุกคนนั่นคือภูเก็ตซิตี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวนี้จะบอกกันนะครับว่า Skincare ที่เราควรที่จะเอาไปทะเลมีตัวไหนบ้างนะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมไปดูตัวแรกเลยดีกว่านะครับตัวแรกที่ไม่ควรพลาดหรือว่าพลาดไม่ได้นั่นคือครีมกันแดดนั่นเองนะครับวันนี้ก็เอาของตัวนี้มาใช้เนาะนี่ Biore UV Autism นะครับตัวนี้ที่ชอบนะครับก็เพราะว่ามันกันแดดได้ค่อนข้างดีกันน้ำได้ดีมากนะ แต่ข้อเสียของน้องเขาก็คือแบบว่ามีสารที่ทำลายปะการังทำให้ปะการังฟอกขาวได้นะครับใครที่มีแผนจะไปดำน้ำดูปะการังก็ใช้สูตรอื่นนะครับที่แบบไม่มีสารทำลายน้องปะการังนะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ที่เรามาทะเลนะครับนั่นก็คือกันแดดนั่นเองนะครับทุกคนต้องทานะครับอย่าลืมทาอันเด็ดขาดเลยนะฮะวิธีการทาคือควรทาก่อนออกแดดประมาณ 20 นาทีนะครับแล้วก็ควรที่จะพกไปด้วยนะครับผมเพราะว่าเวลาที่เราทาไปแล้วนะครับมันไม่สามารถ cover ได้ตลอดทั้งวันนะครับดังนั้นต้องเติมระหว่างวันด้วยนะครับ
ตัวต่อมานะครับทุกคนหลังจากที่เราแบบว่าเล่นน้ำเสร็จนู่นนี่นั่นเสร็จนะครับว่ายน้ำเสร็จที่ทะเลเสร็จเนาะไปเดินชมดูชายหาดเสร็จแล้ว ผิวเรานะครับก็คือผิวเสียโดนทำลายนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือนี่เลยเป็นอะโลเวล่าเจลนะครับความจริงใช้สูตรไหนก็ได้นะครับ Banana Boat ตามบูธตามวัตสันก็มีค่อนข้างเยอะนะครับก็ทาหลังจากโดนแดดทันทีเลยนะ
ตัวที่สำคัญมากๆเลยนะครับเน้นไปทะเลทีไรก็ต้องพกไปด้วยติดตัวไปตลอดเลยคืออะโลเวล่าเจลนะตัวนี้นะครับผมประสิทธิภาพของเขาคือจะช่วยในการทำให้ผิวที่เราโดนแดดไหม้แดดอะไรต่างๆเนี่ยสามารถกลับมาเป็นผิวที่สภาพปกติได้นะครับก็ชอบมากเคล็ดลับคือหลังจากที่กลับจากทะเลนะครับหรือว่าโดนแดดจะจัดมานะครับก็จะโป๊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 ะไปด้วยอะโลเวล่าเจลเต็มหน้าเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะเห็นมันมีบริษัทหนึ่งของสมุโตะนะก็ทำเป็นมาร์คอะโลเวล่าเจลนะครับก็ลองไปหาซื้อมาใช้ได้เลยนะครับกลับมาจะได้แบบไม่หน้าดำผิวเสียผิวคล้ำนะครับเพื่อนๆ
ตัวต่อมานะครับขาดไม่ได้คือ moisturizing นี่ช่วยเรื่องปลอบชโลมผิวต่างๆนะครับใครที่ไปเที่ยวทะเลมาแน่นอนผิวโดนทำลายนะครับก็ทาเช้าเย็นหรือว่าหลังจากเล่นน้ำโดนแดดมานะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่สำหรับใครที่อยากจะมีพวกผิวแทนนะครับก็เนี่ยใช้เป็นตัวนี้นะยี่ห้อนี้เลย
ขอยอมรับนะครับว่าเน็ตเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ไปทะเลทีไรนะครับผิวต้องแทนกลับมานะครับก็คือการทำผิวสีแทนนะครับก็ได้ใช้ความจริงได้ใช้อีกยี่ห้อหนึ่งคือของ Banana Boat นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะแต่ว่าคือปริมาณมันมากกว่า 100 ml นะครับไม่สามารถแบบเอาขึ้นเครื่องได้แล้วก็ตอนไปภูเก็ตครั้งนี้คือไม่ได้โหลดเครื่องนะก็เลยไปซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถพอใช้ทดแทนกันได้ขนาดเล็กๆน่ารักสามารถพกขึ้นเครื่องได้นะครับวิธีการทาคือเราอันดับแรกคือต้องลงกันแดดก่อนนะครับเพราะว่าไม่งั้นก็มันจะทำลายผิวแล้วนะครับจากนั้นรอให้ผิวเราแห้งทุกอย่างตัวเราแห้งเสร็จแล้วนะครับค่อยฉีดสเปรย์ที่เป็น oil tanning นะครับผมก็ฉีดลงไปแล้วก็ไปอาบแดดนะครับแนะนำเป็นแดดที่แบบว่า
ไม่จัดมากนะคะแดดตอนเช้าๆ7โมง8โมงอะไรมานี้นะคะหรือว่าตอนช่วงเย็นๆตอนตะวันใกล้ตกดินนะครับไม่แนะนำไปช่วงที่แบบเที่ยงๆนะครับเพราะว่าอาจจะได้มะเร็งผิวหนังกลับมาแทนผิวสีแทนได้นะครับทุกคน
ก็เป็น 4-5 ตัวนะครับ เป็น item หลักๆ ที่ทุกคนควรที่จะนำมาตอนที่เรามาเที่ยวทะเลนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผิวเราจะเสียเนาะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังที่จะแบบไปเที่ยวทะเลนะครับผมไปกินลมชมวิวที่ทะเลนะครับทุกคนใครที่มี Skincare ตัวไหนที่ใช้อยู่หรือว่าอยากจะมาแชร์เพื่อนๆก็สามารถเมนได้นะครับที่ด้านล่างนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ไปเที่ยวทะเลให้ปลอดภัยนะครับผม safety first นะครับเที่ยวให้สนุกนะครับทุกคนมาเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ